ผู้ชมขายซื้อปลามาเป็นสมาชิกใหม่นะคะอ่ะ
คุณผู้ชมผมจะเล่าให้ฟังอะไรเรามีสมาชิกใหม่ในครอบครัว ตาดาดาดามตาดาดาดามตาดาดาดาม
แต่ว่าไม่ใช่สมา แบบนี้มันแบบนี้ก็คุณผู้ชมนี่มันสมาชิกเก่า
คือสมาชิกใหม่นะครับคุณผู้ชมยังไม่เคยเห็น
เก่าอยู่
เขาอยู่ตอนไหนเนี่ยเป็นเดือนเอง
ก็คือ ก็เก่าไง
ไม่เก่าอันไม่ปืนได้เฮ้ยคุณผู้ชมผมจะเล่าให้ฟัง
ได้ยินเสียงไหม
แต่งปลา มาจากไหนนะครับแล้วทำไมเรา เราแบบคิดไปมีปลาในบ้านนะครับ
มีลูกปลาด้วยนะคะคุณผู้ชม
มีลูกปลาด้วยนะครับคุณผู้ชมเนี่ยเห็นไหมมีลูกปลาตัวเล็กๆเห็นอยู่
คุณผู้ชมเห็นลูกปลาไหม
คุณผู้ชมเห็นอยู่ อืมมีลูกปลาเล็กๆเนาะนี่ นี่นี่ เดี๋ยวตัวใหญ่สองตัว อ่าคุณผู้ชมเราให้ฟังอะไรเกิดขึ้นนะครับ ตานอนบนโซฟาที่ตันชันวาด กันวันนะครับ แล้วก็มีนกบินมา หาตา
ตอนเย็น
ตาก็จับนก
ไว้ในกรงหมาค่ะ
แล้วก็ แล้วก็ใส่
และและมันรูใหญ่และนกก็สามารถที่จะออกได้
แล้วก็ใส่ใส่นกใน ในกรงหมาแต่รูใหญ่ขึ้นไปแล้วก็
บินออกได้
นก นกนี้ผมดีใจมากจริงๆนกหนี นกนกหนี ที่ธรรมชาตินะครับกลับมาที่ธรรมชาติแล้ว ตาเราให้ฝันโกชาเรือนนี้
ดูดูดิวิว
เราให้ฝันโกชาเรือนนี้แล้วโกชาก็อยากได้มีมีนกที่บ้าน แต่ว่าซันชัยเป็นตัวที่แบบกัดนกเก่งนะครับ เพราะฉะนั้น โกชาไปกับ นา บิ๊กแบร์
บิ๊กเบ้กับนาเปียโน
ไปที่ตลาดตลาดสัตว์นะครับ
ผู้ชมรู้จักนาเปียโนไหมคะ
ใช่รู้คุณผู้ชมรู้จักนะพี่น้องคนที่กับกับนาบิ๊กแบร์ก็คือคนที่กิน อ่าหมูดิบหมูดิบนะครับรัสเซีย อยู่วิดีโออยู่ในชนเรา Hello Kosha
ใช่ค่ะ
แล้วก็เข้าไปกับโกชาที่ตลาดสัตว์แล้วก็ซื้อไม่ได้ซื้อนก แต่ซื้อปลานะครับ ซื้อประมาณซื้อ fish tank นะครับแล้วก็ปลาด้วย
ประมาณแปดตัวแต่แต่บิ๊ก
แปดตัวแต่ว่าเสียชีวิตเป็นหกตัว
ใช่แต่ว่ามีลูกปลาออกมายี่สิบตัว
แต่ว่ามีลูกปลาออกมาหลายตัวมาก
ยี่สิบตัวเดี๋ยวนี้
แล้ววันนี้อีกตัวหนึ่งตัวใหญ่ใช่ยี่สิบหรอยูนับแล้วหรอ
ใช่
ยูนับได้ยังไง
ไอ้นับได้ ไอ้นับได้อยู่แล้วพอเห็น
อืม นี่ลูกปลาเยอะแยะวันนี้ผมซื้อฟิลเตอร์เพิ่มนะครับซื้อฟิลเตอร์น้ำอันนี้เพิ่มเพราะว่า จะได้แบบน้ำแบบสะอาดๆเราก็จะได้ออกซิเจนด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้มีปลาตัวใหญ่อีกตัวหนึ่งกระโดดออกมาจากแทงนะครับแล้วก็ตาย
จริงเหรอ
ใช่จริงใช่ตัวใหญ่ตัวใหญ่มีเมื่อก่อนมีตัวใหญ่สามตัว
อันนี้เหรอ
แต่ตัวนี้ตัวนี้เหลือแค่สองตัว
ใช่ใช่ อืม
แต่ว่าตอนนี้เรามีลูกปลาเยอะแยะ เพราะฉะนั้นไอเปลี่ยนน้ำน่าจะเปลี่ยนน้ำเยอะขึ้นไป เขาไม่ชอบเปลี่ยนน้ำเยอะ เอ่อแต่ว่ามันมีลูกปลาหลายตัวเราโชคดี แล้วเขากำลังโตอยู่นะ เออ อันนี้คือเรื่อง เราให้ฟังเรื่องให้คุณผู้ชม รู้ทราบว่า มีอะไรไหมในกับครัวเรา แล้วก็มีอะไรบ้างนะครับขอโทษด้วยไม่ได้วิดีโอออกมานานแล้วนะครับ แต่ว่าผมจะแก้ไขตัวแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับทุกคนที่ดูวิดีโอนะครับ subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ
เดี๋ยววันนี้เรา